มื้อนี้เฮ็ดแบบก้อยเหนียวด้วยค่ะพี่น้อง
อืม
เขาเรียกว่าก้อยเหนียว
ก่อยนิดเดียวครับ อืม
มักลิ้นไหมจ้ะ อืม น้ำกระเซ็น
แซ่บกินน้ำอะไรกันดีครับ
อืม กรอบ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพ่อพี่น้องสู้ขู่ทุกคนครับมาพอกันคือเขาก็เคยบ่นคนกาฬสินธุ์พี่น้องวันนี้ผมก็ต้องเบียร์ที่ว่าพี่น้องมากิน ก้อย เนื้อ
ขม
ก้อยขม เนาะ
แม่นครับ
บอกแล้วครับไปแซ่บน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะ มาพี่น้องครับ
ข้าวเหนียวหอนๆคือเก่าจ้ะพี่น้องจ้ะ
โอ้บรรยากาศล่มหัวล่มออกล่มแห้งครับพี่น้อง
หนาวแล้วเด้อค่ะพี่น้องคะทางกาฬสินธุ์ลมว่อยๆมาแล้วจ้ะ
พี่น้องก็ดูแลสุขภาพเด้อครับเด้อ
แม่นจ้า
โอ้เขาหอนพี่น้อง
<sighs> ก็กินก่อนเลยนะคะมาจ้าแซ่บๆน้ำเบียร์กันหน่อยจ้าพี่น้องจ้า
ฉันกันครับ
อืม
โอ้โหตุยเลยคำนี้ อืม
แซ่บ อืม
อืม
มักลิ้นไหมจ้ะ อืม น้ำกระเซ็น
แซ่บกินน้ำอะไรกันดีครับ
อืม กรอบ กรอบแห้ง ก้อยเนื้อขมอำลำจ้ะ อืม อืม รากหอมชูจ้ะ อืม
ถึกใจหลาย
แซ่บหลายปะปะ อืมคำตาสวด
อืม
อืม บักพริกค่ะ อืม อืม จะสิอยากกินน้ำ อืม มื้อนี้เฮ็ดแบบก้อยเหนียวด้วยค่ะพี่น้อง
อืม
เขาเรียกว่าก้อยเหนียว
ก่อยเรื่องเดียวครับอืม
ก้อยแบบ ใส่เลือดเอาเจาะจ้ะเนาะป๊าป๊าเนาะ ขอบคุณครับ วันนี้ได้เลิกออกไปขายของแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวออกไปขาย ข้าวแล้วเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ อืม
อืมเผ็ด
เพชรอีหลีฟ้า
เผ็ดอีครับ
แห้งกัดแบบลิ้นใหม่เข้าไปเนาะ อืม
ข้าวเหนียวทอนครับ
ว่าอยู่ ว่าอยู่ร้องไห้ ได้ยินเสียงพ่อกับแม่ อยากออกมาหา มาเด้อจ้ะพี่น้องมากินข้าวเที่ยงนำกันเนาะ <laughs> หากับข้าวกับน้ำมานั่งกินนำกันเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
อืม ครับ
อืม สมใจอยาก ช่วงนี้ ไปพ้อหมู่หรือว่า หมู่พวกมาหาหรือว่าไผมาหาจั่งซี้ค่ะก็สิแบบว่า อั่นเฮ็ดจุให้กินแหน่ เฮ็ดลาบเลือดให้กินแหน่เฮ็ดก้อยให้กินแหน่ เอาแบบขมขมแบบในคลิปที่โตกินน่ะว่า <laughs> เนาะว่าเนาะ
ครับผม
ไปซื้อเนื้อจนอั่นเขียงเนื้อเพิ่นว่าโอ๊ยซื้อมากินดู๋แท้ หมู่มาหาดู๋ค่ะช่วงนี้ มื้อนั้นก็โอ๊ย สองกิโล กินจั่งใดสองกิโลแบบว่า กินจุสองกิโลเบิด หมู่หนุ่ยมาหา อืม
รากหอมชูเนี่ยเข้ากันเลยเนาะ
มา
สำหรับ
อืม
อืม อืม ตัวยืนหมด ลาบเหนียว
ลาบเหนียวนะคะทุกคน อากาศดีเนาะ ขนาดแดด ยังอากาศเย็น แดดแบบเปรี้ยงเลยนะคะ แดดแบบเปรี้ยงๆเลยเด้มื้อนี้นะ
เบิ่งเลยเพิ่นใส่เสื้อพี่น้อง
<laughs> เอาเสื้อแขนยาว อืม แบบ อืม
สะใจพี่น้อง ตัวคำยังไงวัน
คือแบบถ้าข้าวร้อนๆน่ะมันฟินเลย เอาจริง
ขอหอมแซ่บ
กินได้หลายพร้อม กินได้หลายแห้งเบียร์นะ
เดี๋ยวจุดปัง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 
<laughs> ก็สิลูกหลานตัว สิไผ
อ้วนมา
อ้วน
ไม่ใช่ อ้วนครับ
แม่นอ้วนก็ยาย <laughs> อืม
อ้วน
อืม
อร่อยไหมถามสิอร่อยไหมจ๊ะ อร่อยไหม มัมมัม
อืม
อืม
จัดไปจ้ะ
<laughs>
อืม อื ม จับกระเทียม
จัดไปครับ
อืม ไงหลังกะหลาน
ไม่คำเดียวเลย
น้องจ้า น้องจ้าเบิ้ง
งานหลังรถ
บ่แมนบ่แมนนอน ยายพาน้องหงายหลัง
โอ้ยด่ากู
ปิ๊บปิ๊บปิ๊บ ดากลงเลย
ยายกับหลาน ขี่รถหน่อยๆไงหลังครับ <laughs> นั่งหัวหลอกกันอยู่
ลาบเหนียวอันเห็นจังสิบ่แม่นหน่อยนี่หลายเด้นี่
อุ้ย
เพียงแค่ว่ามันเป็นก้อนมันติดกัน
หลาย ใส่เงินมึงใหญ่หนึ่ง
อืม
อู้ เผ็ดเนาะ
ครับ
อืม
อืม
<laughs> หวาน
อืม
อ้วนดื้อๆครับวายุ
เล็กหน่อยจุดประทัดปะ
ดีปูหายละ
อืม
ปูเลยละจูด ปูเลยละ
อืม
บัดสิปูเลยจุดบัดสิดึกถุงน้ำเสื้อได้บัด <laughs> ไม่แต่ก่อน
เป็นหยัง
มา
ปูกินข้าวตา
กินข้าวครับผม ไปยังครับ
ปูไปใส่นี่ มาเอาผักบ่เก็บเลยปูเก็บเลย
เอาบะหุ่งลาว บะหุ่งเฮิมเนี่ย
อืม
บ่อยากบะหุ่งเฮิมเมาด้วยครับเด้อ กินบ่ทัน <laughs> บะหุ่งเฮิมพี่น้อง แต่ว่าบะหุ่งพันธุ์ดีๆเด้แบบว่า มันมันคล้ายๆว่าสีสุก คล้ายๆว่าสีสุกแต่ว่ามันบ่เละมันแข็ง
อืม
มันก็เลยเอิ้นบักหุ่งเฮิมนะครับ สีมันออก ที่พี่น้องเห็นกินตำแล้วนะครับ
แต่มันกรอบเนาะ
กรอบ
มันไม่เละ
บ่เละกรอบเลยแหละ
อืม
แข็ง
อืมสมใจอยากให้
ผมจะยากบ่ เอาพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็กราบขอโทษขออภัยในการกินบ่สุภาพหรือผู้เพิ่นบ่กินดิบเนาะ
แม่นค่ะ
แล้วก็กราบขอโทษขออภัยในการกินบ่สุภาพหรือว่าบ่ถูกต้องหรือกินหมูมามเนาะพี่น้องเนาะ คันว่าคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องเขยอุบลคนกาฬสินธุ์แล้วก็เพจใหม่หนุ่ยเบียร์แฟมิลี่แล้วก็ TikTok น้ำเด้อพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ผมสองคนขอลาไปก่อนคลิปหน้าพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ